สามทีมเนี้ยลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอลพี่มองว่าสุดท้ายแล้วมันเรื่องของการแย่งแชมป์กัน
ครับ
อันดับหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจัดกันยังไงดี ในมุมของพี่
ใครชนะแมนซิตี้ได้คือแชมป์
โล
ใช่แมนซิตี้เนี่ยเขายังไงก็มาตรฐานสูง
แสดงว่าให้เครดิตซิตี้ไว้แบบมากๆก่อนเลยตรงนี้
พี่ก็ยังให้ให้ให้มาตรฐานของแมนซิตี้อย่างดูที่เขาเล่น
ค่ะ
FIFA Club World Cup
ค่ะ
อ่าบอกไปแล้วว่าอ่าจัดสองทีมได้สบาย
อืม อืม อืม
ทีนี้ก็ต้องอยู่ที่ผลงานในสนาม
ค่ะ
อ่าจะขนาดไหนอ่าเริ่มต้นฤดูกาลดีไหม
อืม
อะไรอย่างนี้ เพราะว่าเริ่มต้นฤดูกาลดีไหมเนี่ยเพราะว่าพอมี FIFA Club World Cup เนี่ยแมนซิตี้เนี่ยก็มีเป็นหนึ่งในทีมที่อาจจะไปได้ไกลไง
อ
พอืไปได้ไกลอ่าการอะไรการพักฟื้นร่างกายการอะไรเนี่ยมันก็มีผล
ม ความเหนื่อยล้าความ ค่ะ
อ่า
เออก็จริงเพราะ
นั่นแหละ ก็ดูช่วงเอาเราเอาโปรแกรมช่วงต้นซีซั่นมาพูดกันเนี่ยเออพี่ก็ว่าแมนซิตี้เนี่ยเอ้ยโปรแกรมก็สำหรับมาตรฐานของพวกเขาเนี่ย
อืม อืม
เออก็ก็ก็ยังดีกว่าอาร์เซนอลนะไม่หนักเหมือนอาร์เซนอล
ค่ะ
อาจจะไม่หนักเหมือนลิเวอร์พูลด้วยแต่ว่าการพักฟื้นร่างกายการเริ่มต้นซีซั่นใหม่เนี่ยก็ไม่ง่ายก็ต้องดูว่ายังไงจะมีผลแค่ไหน
อืม อืม อ่า มันเหมือน pre-season ก็จริงแต่มันอะไรกัน pre-season ปุ๊บพอจบทัวร์นาเมนต์นี้ปล่อยนักเตะพักมันไม่เหมือนคนอื่นที่ปล่อยนักเตะพักก่อน
อืม แปลกอ่ะ
โอ้นิดนึงอ่ะ
มันแปลกๆหลายอย่างเออ่
ใช